วันนี้มาแนะนำเครื่องวัดระดับเลเซอร์นะฮะที่อยากจะบอกว่าใช้งานอย่างง่ายเลยนะพี่ๆนะ ตัวนี้นะครับเป็นที่วัดเลเซอร์นะครับ ก็สำหรับใครที่เอามาใช้งานเนี่ยก็สามารถที่จะกดอ่านี่จะเป็น เส้นบนนะเห็นไหมฮะ นะฮะ เส้นเดี๋ยวแสงแสงผมเยอะไปนะอ่าตอนเนี้ยก็คือเราวัดแนวตั้งนะครับ เราก็จะมาดูอ่าเราจะมาตั้งศูนย์ให้เขาเนี่ยก็คือเราก็จะดูจากตัว ประหลอดน้ำตัวนี้นะฮะอ่าอันนี้ก็จะเป็นแนว แนวตั้งนะครับ แสงที่ได้ก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยนะนะฮะ แสงยาวเลยนะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราอยากที่จะ ปรับมุมก็ได้นะเนี่ยฮะปรับมุมได้ อ่าก็ดูที่ระดับน้ำเหมือนเดิมนะครับ แต่ด้านหลังเขาจะเป็นแม่เหล็กนะครับ ถ้าเป็นผนังเหล็กเนี่ยก็สามารถที่จะดูดติดได้เลยนะฮะ แต่ถ้าเป็นผนังปูนเนี่ยผมคิดว่าน่าจะต้องใช้ร่วมกับกาวสองหน้าเนาะ ก็น่าจะช่วยเพิ่มความสะดวกสบายในการวัดระดับงานสำหรับพี่ๆช่างนะครับ ที่สนใจที่วัดระดับเลเซอร์ตัวนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ